สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะสอนซ่อมเครื่องซักผ้านะครับถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ คันน็อตออกครับคันน็อต ฝาหลังออกนะครับ ให้หมดนะครับ แล้วก็ถอดฝาหลังออกนะครับ ในการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับถังปั่นแห้งให้หมุนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราต้องตรวจเช็คว่า คาปาซิเตอร์พังหรือเปล่าครับ โดยการนำมัลติมิเตอร์ครับ มาตรวจเช็คว่า คาปาซิเตอร์พังหรือเปล่าครับ นี่คือคาปาซิเตอร์ของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็นำมัลติมิเตอร์มาวัดว่า มันพังหรือเปล่าครับ โดยการ ตั้งไปที่โอห์มคูณ100นะครับ แล้วก็ปรับ แล้วก็ วัดว่า คาปาซิเตอร์ของเครื่องซักผ้าพังหรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่า เข็มขึ้นนะครับ แสดงว่าคาปาซิเตอร์ของเครื่องซักผ้านะครับ ยังไม่พังนะครับ เข็มขึ้นนะครับ การตรวจเช็คขั้นตอนที่2คือ การตรวจเช็คเบรก ของถังปั่นแห้งนะครับ โดยการ เอาฝาขึ้นนะครับ ฝาของถังปั่นแห้งขึ้น แบบนี้ครับ นี่ฮะ แล้วก็ ตรวจเช็คว่า เบรกมันพังหรือเปล่าครับ โดยการดึงขึ้นดึงลง แบบนี้ครับ ถ้ามันยังดึงขึ้นดึงลงได้ นะครับ แสดงว่าเบรกเครื่องซักผ้า ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนการตรวจเช็ค ขั้นที่3ก็คือ นำมัลติมิเตอร์มา แล้วก็ ปรับไปที่ โอห์มคูณ100นะครับ แล้วก็นำมาวัดว่า สวิตช์ตัดไฟของ ถังปั่นแห้ง พังหรือไม่นะครับ โดยการวัดที่ เต้ารับของเครื่อง ซักผ้าเลยครับ โดยการ วัดเต้ารับของเครื่องซักผ้าเลยครับ โดยการนำตัวนี้ลง แล้วก็ ตั้งนาฬิกาของ เครื่องซักผ้าของเครื่องปั่นแห้งนะครับ ไปที่ 1 นาที นะครับ แล้วก็ นำมัลติมิเตอร์ตรวจเช็ค เต้ารับของเครื่องซักผ้าเลยครับ ปรากฏว่าเข็มไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า สวิตช์ตัดไฟของ เครื่องปั่นแห้ง พังนะครับ แล้วก็จะมาซ่อม เครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งไม่หมุนกันนะครับ โดยการ ถอดฝาบนของมันออกครับนี่ครับ นี่คือฝาบนนะครับ ฝาพวกนี้ โดยการคันน็อตออกนะครับ มีกี่ตัวคันออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ครับผมคันน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นแล้วก็มาถอด ก่อนนะครับถอดลูกยางเดนน้ำทิ้งออกก่อนนะครับ ถอดก่อน ถอดออกเสร็จแล้วก็ดึงฝาขึ้น นะ นี่ครับ แล้วก็จะตรวจเช็คสายไฟว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ขาดนะครับ ตรวจเช็ค ปรากฏว่าสายไฟขาดอยู่เส้นหนึ่งนะครับ คือเส้นสวิตช์ตัดไฟครับนี่คือสวิตช์ตัดไฟ ของถังปั่นแห้งนะครับปรากฏว่า สาย ไฟมันขาดตรงสวิตช์ตัดไฟพอดีครับนี่ฮะ แล้วก็ทำการซ่อมโดยใช้หัวแรงครับบัตรกรีนะครับ เราก็นำเอาหัวแรงครับนี่ฮะเสียบปลั๊กนะครับ นี่ฮะเสียบปลั๊ก แล้วก็จิ้มน้ำยาประสานครับ ต้องรอหัวแรงมันร้อนก่อนนะครับ สรุปได้ว่า สายไฟของสวิตช์ มันขาดนะครับซึ่งทำให้ ถังปั่นแห้งไม่หมุนได้นะครับแล้วก็ จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ โดยการให้หัวแรงมันร้อนนะครับ แล้วก็นำมาจิ้มน้ำยาประสานแล้วก็ นำมาใส่ตะกั่วนะครับ ดูนะครับ ดูนะ ใส่ตะกั่ว แล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมตรงที่มันขาดนะครับ ตรงที่มันขาดนะครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมเสร็จแล้วครับดูครับ ดูนะครับผม นำหัวแรงครับเชื่อมเสร็จแล้วครับ เชื่อมสายไฟที่มันขาดนะครับ สรุปได้ว่า เครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ เป็นอีก สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ ถ้าสายไฟฟ้า ตรงสวิตช์ตัดไฟของมันขาดนะครับ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ นะสวิตช์ตัดไฟครับ ถ้าถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ มาต้องมาตรวจสอบ capacitor ก่อนนะครับ ถ้า capacitor ดี ก็มาตรวจสอบเบรก ถ้าเบรกดีก็มาตรวจสอบ สวิตช์ถังปั่นแห้งนะครับ ถ้าสวิตช์ถังปั่นแห้งมันเสีย ถังปั่นแห้งก็จะไม่หมุนนะครับ แล้วก็จะมาทดลองดูว่า ถังปั่นแห้งมันจะหมุนหรือเปล่า นะครับ ผมซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยถังปั่นแห้งมันจะหมุนหรือเปล่า แล้วก็ประกอบตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ประกอบ ตัวนี้เข้า ลูกยางเนมทิ้งเข้าเหมือนเดิม เราจะมาดูกันว่า ถังปั่นแห้งมันจะหมุนหรือเปล่าครับ เพราะผมซ่อมเสร็จเมื่อกี้ครับ ผมสอนซ่อมเสร็จเมื่อกี้ครับ ผมซ่อมเสร็จแล้วครับ มันจะหมุนหรือเปล่าครับ โดยการเสียบปลั๊กเครื่องซักผ้านะครับ ดูฮะ แล้วก็ หมุนนาฬิกาครับ ปรากฏว่าหมุนนะครับ ดูนะครับ ปรากฏว่าซ่อมเสร็จนะครับ หมุนนะครับ ดูใหม่นะครับ ดูครับ หมุนนะครับ หมุนนะครับ หมุน ดูตรงข้างใต้ครับ หมุน หมุนนะครับ หมุนนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วครับ หมุนครับ หวังว่านะครับ วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ